Minecraft น้ำบล็อกเดียวมาต่อกันเลยนะครับในวันที่ เจ็ดสิบห้า ในวันที่ เจ็ดสิบห้า เป็นวันที่พวกเราตกปลาแล้วเจอปลาแปลกๆ เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นปลาอันตรายนะฮะ มีเขี้ยวไม่มีตาดูแล้วต้องจัดการออกนะครับ ไม่งั้นน่าจะกัดปลาตัวอื่น ลงน้ำเอาขวานสับเลยแล้วกัน นี่แน่เฮ้ย อะไรเนี่ย มันงับผมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันงับไม่ปล่อยเลยฮะ เฮ้ย หลุดแล้วปะหลุดก็แย่แล้วฮะ โดนงับต่อ เฮ้ย มันงับจนตายเลยเหรอ ไม่คิดมาก่อนว่าปลาให้เราตกนะมันจะดุขนาดนี้ โอ้โห ตายตัวแตกของกระจายแล้วยังอยู่ฮะ ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันดุนะฮะ ผมเลยกระโดดน้ำไปสู้กับมันตอนนี้ผมรู้ละ แล้วอะไรฮะมันปล่อยคลื่นโซน่าเหรอ ไอตัวนี้ตาบอดนั่นแหละก็เลยใช้คลื่นเสียงในการหาเหยื่อปะโอ้โหผมจะลงไปเก็บของนี่คือแบบไม่น่าได้นะฮะ เดี๋ยวต้องจัดการมันก่อน แต่ต้องลงนะฮะ ไม่งั้นไม่มีอาวุธ โอเค ผมลงไปเอา item ไปหนึ่งนะ โดนปะมันมาปะ เหมือนจะไม่มานะ ระหว่างนี้ก็ให้น้องเขาเอาธนูยิงไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ผมทำอะไรไม่ได้นะฮะอะไรประโยชน์วิยิงโดนด้วยนะนั่นแต่ดูแล้วน่าจะตายยาก เบ็ดผมปลิวไปนู่นเลย เอ้าตายแล้วฮะ เรียบร้อย รีบลงไปเก็บ item ตัวเองก่อนเลยฮะ กระจายเต็มไปหมดเลยเนี่ย อย่าทำอะไรเรานะเจ้าปลาหมึกยักษ์ ขอผ่านมาเก็บ item ที่กระจัดกระจายวิเก็บเคี้ยวมันมาแล้วได้ achievement ด้วยฮะ ตัวเมื่อกี้น่ากลัวใช่ไหม เดี๋ยวมาพักดูอะไรน่ารักกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่เลยวันนี้แอร์กิมีเกมมาแนะนำทุกคนกันนะครับ นั่นก็คือเกม MiraiboGO เกม Open World แนวจับ monster สร้างสิ่งปลูกสร้างและเอาชีวิตรอดไปพร้อมกับสัตว์ของเรา ถ้านึกไม่ออกว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Palworld แต่ว่าน่าเป็นเกมมือถือเกมแรกของโลกเลยนะครับ แล้วก็เล่นฟรีด้วยนะ ไม่ว่าจะเล่นบนมือถือ เล่นบนคอม เล่นแนวตั้งแนวนอน แล้วก็ยังเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ เล่นพร้อมเพื่อนๆหลายคนได้เลย เรา monster ที่เราเห็นอยู่นี่ก็ Pals to Discover นะฮะ มีให้ค้นหามากกว่าร้อยชนิด World to Uncover สำรวจพื้นที่ เจอที่ไหนถูกใจก็สร้างบ้านปักหลักปักฐานเลย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกัน มาสำรวจกันเลยดีกว่าครับ นี่ผมเจอ monster ฮะ เดี๋ยวเราทำให้เลือดน้อยนะ จะได้จับง่ายๆนะครับ แล้วก็จับเลย แต่เหมือนจะจับไม่ติดฮะ แต่ผมได้ติดไฟ แล้วก็จับเลย ลองจับดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จับได้แล้วฮะ เราจะได้จับเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่าใน MiraiboGO มี monster มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด แล้วแต่ละตัวทักษะและความสามารถไม่ซ้ำกันเลยนะครับ โหท่าใครมั้งเนี่ย ใช่ครับ เราไม่ได้จับมาเพื่อน่ารักอย่างเดียวนะครับ แต่เราจับมาเพื่อพาไปฝึกฝน ยิงเลยเจ้าเป็ด โอ้โห เอาเรื่องมาก นี่ยังเก่งกว่านี้ได้เยอะนะเนี่ย เอาล่ะเจ้าเป็ดจัดการ monster ตรงหน้าซะ เป็นไงเป็ดผมสุดยอดไหม และเมื่อเราเก่งหรือว่ามี monster มากพอ เราก็ไปท้าทายกับ monster ที่เก่งกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นบอสหรือ dungeon สุดโหด ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเล่นร่วมกับเพื่อนเพื่อช่วยกันปราบ monster ระดับบอสได้ฮะ แค่คิดว่าต้องพาเพื่อนมาช่วยกันลุมปราบตัวเก่งๆ นี่ก็ตื่นเต้นแล้วฮะ ผมจะลองจับบอสดูนะครับปาบอลไป แล้วก็ดูเหมือนว่าผมจะจับบอสมาได้แล้วฮะ ยังมี monster ให้รอจับอีกมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็แค่น้ำจิ้มตัวหนึ่ง มาดูการสร้างบ้านกันดีกว่า ก่อนอื่นก็ตัดไม้ก่อนเลยนะฮะ หาไม้หาไม้ เมื่อเข้าโหมดสร้างก็เลือกเลยว่าจะสร้างอะไร ผมเลือกที่ฐานบ้านก่อนเลย แล้วก็เลือกตำแหน่งที่จะวาง นี่ครับได้ฐานบ้านมาละ วางบันไดด้วยก็ดีฮะ จะได้เดินขึ้นบ้านได้ง่ายๆ แย่แล้วดูเหมือนไม้เราจะหมด แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า monster ที่อยู่ในบ้านเราน่ะ ช่วยตัดไม้ให้เราด้วยนะ ไม้เพียบเลยฮะ ในเมื่อมีไม้เยอะแล้วผมก็เอาเวลามาสร้างบ้านเลยฮะ เวลาเราสร้างพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับเหล่า monster ก็จะมาช่วยเราสร้างด้วยนะ เอาตะปูตอกฮะตอกเข้าไป เหมือนเรามีเพื่อนเล่นด้วยฮะ monster มาช่วยสร้างบ้านช่วยตัดไม้ไม่เหงาเลย บ้านผมใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบ้านที่ผมสร้างจะออกมาเป็นยังไง และนี่ก็เป็นบ้านที่ผมสร้างเสร็จนะฮะ เป็นไงน่าอยู่ไหม ข้างในมีที่นอนให้ monster เราด้วยนะครับ แต่ว่ากำลังสร้างกันอยู่ นี่ดีใจกันใหญ่เลยบ้านใหม่เสร็จแล้วมีที่นอนแล้วฮะ อันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งของเกม ถ้าเกิดอยากรู้ก็ต้องมาลองเล่นกันดูเองนะ ตอนนี้เกมเปิดให้ทุกคนลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วทั้งใน Google Play และ App Store และเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เกมมาเมื่อไหร่เจอกันนะครับใน MiraiboGO เข้าไปจับสัตว์สร้างบ้านกันเยอะๆนะฮะ และที่ผมกำลังสร้างอยู่นะครับ ผมกำลังทำตู้เลี้ยงแมงกะพรุน เป็นแบบตู้ไซส์เล็กๆนะฮะ เล็กมากๆนะครับ เพราะว่าตู้น่ะจะมีขนาดแค่สองคูณสองนะ ตัวตู้กระจกผมก็ใช้เป็น trapdoor กระจก คือตอนนั้นเราตกได้แมงกะพรุนมาเยอะนะครับ แล้วไม่รู้จะเอาแมงกะพรุนไว้ไหน ผมก็ทำตู้แมงกะพรุนซะเลย นี่ครับ เปิด trapdoor กระโดดขึ้นมาข้างบน จะได้วางด้านบนต่อได้ฮะ ตู้กระจกเราจะสูงแค่สองช่องนะฮะ ให้น้องเขาทุบบล็อกข้างในออกนะครับ มันจะได้เป็นพื้นที่กว้างๆ ตรงนี้ผมวางบล็อกเพื่อที่จะได้ติด trapdoor ด้านบนได้นะครับ เป็นฝาตู้ นี่ฮะได้มาแล้วฮะตู้แมงกะพรุนจิ๋ว แล้วก็ใส่แมงกะพรุนเข้าไป เล็กไปไหม แต่แมงกะพรุนอยู่ได้นะฮะ แต่ดูไม่ค่อยเหมือนตู้เลี้ยงแมงกะพรุนนะ เหมือนตู้โชว์มากกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมทำสองตู้เลยด้วยกันฮะ ขนาบด้านข้าง อยู่ระหว่างทางออกถ้ำกับตู้ม้าน้ำฮะ ส่วนวิธีการเติมน้ำให้เต็มแบบง่ายๆเลยก็คือยัดสาหร่ายฮะ พอสาหร่ายสูงแล้วครับ น้ำก็เต็มตู้เอง แล้วก็เอาบล็อก smooth stone slab นะครับ มาล้อมรอบเป็นฐานตู้โชว์แมงกะพรุนในวันถัดมานะครับ ตู้แมงกะพรุนจิ๋วก็เสร็จแล้วนะฮะ เอาแมงกะพรุนมาใส่ตู้ซะเป็นโคมไฟสวนหลังบ้านเลย แต่ต้องระวังนะครับ เนี่ย มันไม่ปลอดภัยนะ ถ้าเกิดเข้าไปใกล้เนี่ยเราโดนพิษแมงกะพรุน โอ้โห แล้วแมงกะพรุนสายพันธุ์นี้พิษอย่างแรง นี่น้องเขาตกได้ม้าน้ำขาวมานะครับ ก็มาเติมในตู้ ส่วนผมได้ปลา anglerfish เนี่ยจะมาเติมในตู้ แต่เดินมาชนแมงกะพรุน เป็นตู้โชว์แมงกะพรุนที่ไม่ปลอดภัยเอาซะเลย โอ้ยพิษแบบอยู่อย่างนาน แล้วก็มาตกปลาต่อนะครับ แต่ปลาที่ตกได้คือปลาตัวที่มันทำผมตายนะฮะ ไอปลาที่มันไม่มีตา บอกเลยว่ารอบนี้ผมจะไม่ลงไปในน้ำถ้าเกิดยังมีไอตัวบ้านนี่อยู่ ตราบใดที่เราอยู่บนบกมันไม่น่าจะขึ้นมาได้นะฮะ ยิงมันเลย ยิงมันเลย เหมือนตัวมันจะใหญ่กว่าตัวที่แล้วปะ แล้วมันยิงคลื่นโซน่ากลับมารัวๆเลยฮะ ตายเมื่อไหร่เนี่ยตายยากมาก เอ้า น้องไปยิงโดนปลาหมึกยักษ์ครับ แล้วโดนปลาหมึกยักษ์ลากลงน้ำไปแล้ว ผมไม่มีอะไรไปช่วยด้วยดิ ลงน้ำไปโดนขย้ำแน่นอน และปลาหมึกรัดซะแน่นเลย โอ้โห เรียบร้อยฮะ ไม่ได้ตายเพราะว่าตัวไม่มีตา ตายเพราะหมึกยักษ์ กลับบ้านมาหยิบอาวุธแป๊บนึง นี่ฮะ ตู้นี้มี trident เพียบเลย เอาอันนี้มาใช้แล้วกัน ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะตกปลาต้องมาพกอาวุธแบบนี้เนี่ย กลายเป็นแก๊งปลาหอกไปแล้ว เจ้าปลายักษ์ปลาปีศาจปลาไม่มีตา ไม่อยากนึกเลยว่าถ้าเกิดดำน้ำแล้วไปเจอตัวนี้จะรอดยังไงฮะ นี่ลุมปลาหอกกันขนาดนี้ยังไม่ตายเหรอเนี่ย เอ้าเรียบร้อยฮะปราบปลาปีศาจได้แล้วนะฮะลุมกันอย่างนานเลย แล้วก็ตกปลากันต่อนะครับขอร้องอย่าเจอตัวเมื่อกี้อีกเฮ้ยอะไรอะแมงกะพรุนตัวนี้ไม่เคยเห็นแฮะแมงกะพรุนสีเขียวเดี๋ยวผมว่าจะทำตู้เลี้ยงแมงกะพรุนแบบทุกสายพันธุ์เลยฮะและแมงกะพรุนพวกนี้ปล่อยว่ายไปมาก็ไม่ดีต่อสัตว์น้ำตัวอื่นด้วยนะครับโดนพิษตายหมดตกปลาต่อเอาแล้วตกกับ Enderman นะฮะไม่เห็นนานนะนะส่วนน้องเขาตกได้ตัวเฮ่ Komodo Dragon ตัวนี้เห็นบ่อยจนเบื่อละมาทุกบ่อเลยนะไอตัวนี้เป็นตัวที่ยุ่งยากน่ารำคาญพิษก็แรงฮะแต่ผมบอกเลยว่าพิษไม่แรงเท่าแมงกะพรุนแต่ก็ติดพิษกันทั่วหน้าโดนเลียกันหมดส่วน Enderman ตัวสีฟ้านะครับมันมาแอบอยู่บนถ้ำเอ้าไปไหนแล้ววะ warp มาข้างหลังนะฮะอุ้ย Enderman ตัวนี้มันเตี้ยมันมุดใต้ต้นไม้มาได้แล้วตายยากด้วยนะโอเคผมใกล้จะตายแล้วดีนะที่มันตายก่อนทำไมกันนะช่วงนี้ตกปลาตั้งแต่ monster อันตรายงั้นเลยวันถัดมานะครับก็ยังตกปลากันต่อแต่ไม่ได้ปลานะเหมือนจะได้แมงกะพรุนมาครับแล้วแมงกะพรุนตัวนี้นะครับสีใสจนเห็นไส้ในอุ๊ยมีพิษเหมือนกันแต่พิษไม่แรงเท่าตัวขาวนะแต่ต้องบอกว่าแมงกะพรุนนะสีสวยมากจนอยากเอาไปใส่ในตู้เลยฮะตกปลาต่อฮะแล้วผมตกได้ทูน่าฮะกำลังหิวเลยในเกมไม่ได้หิวแต่หิวในชีวิตจริงจับทูน่ามาก่อนแล้วกันผมแบกทูน่ามาถึงบ้านเลยนะครับจะได้ให้เชฟทำอาหารให้เรากินแต่แป๊บหนึ่งนะผมเปิดประตูไม่ได้ปลาบังประตูดิ้นรอไปก่อนนะโอเคเข้าได้ละนี่ฮะทูน่าสดๆรออยู่บนเขียงผมบอกเลยว่าปลามากุโระปลาดิบนะฮะอร่อยมากเลยที่เป็นเนื้อแดงๆนี่ให้เชฟแล่เลยไหนกินทูน่าหน่อยทำไมเหมือนปลากระป๋องเลยกินเลยละกันยำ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  รู้สึกคาวๆเชฟครับตัวนี้ไม่ค่อยสดเลยฮะเอาไปปรุงให้หน่อยไม่แน่ใจว่าใช่ทูน่าสายพันธุ์เดียวกับที่ผมชอบกินหรือเปล่าแต่ดูแล้วจระเข้ดูเหมือนน่าจะอยากกินนะฮะดูหน้ามันดิน่าจะลงไปในกระทะอยู่แล้วอุ้ยน้องเขาทูน่าไปทอดไหนทูน่าทอดมาแล้วฮะทำไมหน้าตาดูไม่น่ากินเลยกินไม่ได้ด้วยฮะอิ่มแล้วเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวค่อยมากินตอนหิวแล้วก็ให้น้องเขาเอาทูน่าไปแบ่งจระเข้กินเลยอยู่ในครัวมานานน่าจะหิววันที่แปดสิบนะครับผมมาเริ่มสร้างอควาเรียมนะครับเราจะทำอควาเรียมทรงกระบอกสูงๆเอาไว้เลี้ยงสัตว์ทะเลพวกสัตว์น้ำทั้งหลายที่เราได้จากการตกปลามานั่นแหละจับมาใส่ตู้ปลายักษ์ให้หมดซึ่งผมก็จะทำเป็นตู้กระจกทรงกระบอกขนาดใหญ่นะฮะแน่นอนว่าต้องใช้บล็อกกระจกเยอะมากส่วนตรงนี้ผมจะตีกรอบเป็นทางเดินเข้าสู่ใจกลางของอควาเรียมนะฮะเราจะได้สามารถยืนดูปลาจากใจกลางของอควาเรียมได้เลยนะฮะนี่เวลาจะดูปลานะครับก็เดินเข้าไปข้างในได้เลยพื้นทางเดินก็ใช้เป็นบล็อกหิน smooth stone แล้วกันฮะง่ายดีนี่นี่คือพื้นทางเดินนะครับส่วนน้องเขากำลังปูพื้นในตู้ปลานะครับอันนี้ผมให้น้องเขาแต่งได้อย่างอิสระเลยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงด้านหน้าทางเข้านะครับผมก็เอาไม้ spruce น่ะมาวางเป็นขอบประตู mark จุดไว้ก่อนว่าตรงนั้นเป็นทางเข้าแล้วผมก็ใช้ mod ช่วยสร้างวางกระจกเป็นทรงกระบอกขนาดใหญ่ยังไม่ทันได้ปักไฟเลยฮะแมงมุมเกิดละมัวแต่ทำโดมกระจกเข้ามาในบ้านพนักงานก่อนเลยฮะแล้วก็รีบนอนซึ่งตอนเช้า monster เพียบเลยทางเข้าผมโดนบล็อกกระจกปิดไปซะแล้วฮะ skeleton เพียบเลยนะโอ้โหมันยิงผมได้ยังไงเพิ่งเข้ามาปุ๊บโดนยิงทันทีแม่นเกินแต่เวลาล้างเผ่าพันธุ์ให้หมดทุกตัวฮะมีแค่ skeleton นะไม่มี creeper ใช่ไหม creeper นี่ลำบากสุดเลยโอเคเหมือนส่วนใหญ่จะโดนไฟเผาตายฮะก็เหลือแค่แมงมุมตัวสุดท้ายฮะเรียบร้อย นี่แล้วผมก็ทำขอบประตูทางเข้าอควาเรียมเสร็จแล้วนะครับเป็นประตูตัวยูคว่ำแบบง่ายๆปลอกเปลือกไม้สักนิดนึงนะครับเพื่อความเนียน นี่ประตูทุนต่ำนะครับเพราะว่าไม้สปรูซมีเยอะดูเหมือนว่าอควาเรียมของเราจะงานใหญ่เอาเรื่องอยู่นะฮะและน้องเขากำลังแต่งพื้นของตู้ปลานะครับพื้นเป็นทรายแล้วก็แซมๆด้วยบล็อกดินนิดหนึ่งนะฮะดูเป็นธรรมชาติดีนะผมมาต่อเติมบล็อกกระจกทรงกระบอกตรงกลางก็จะกั้นระหว่างโซนตู้ปลากับโถงทางเดินนะครับน้ำก็จะไม่ไหลเข้ามาแล้วผมบอกเลยว่าเห็นปลาชัดเจ๋วแน่นอนผมแวะเอาแร่ amethyst นะครับมาวางไว้ในถ้ำตกปลานะเพราะว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องใช้ amethyst ในการทำบล็อกกระจกทึบอันนี้ก็ต้องรอแร่งอกนะฮะต้องรอสักพักเลยกว่าแร่จะงอกแล้วเหมือนจะมีคนตกปลาได้วัวนะผมขอปีนขึ้นมาด้านบนถ้ำนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีโกเบอรี่ที่มันไม่งอกสักทีมืดและขัดใจ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรปลาสิงโตปล่อยพิษใส่เต่าทะเลอุ้ยปลาสิงโตนี่อันตรายนะเนี่ยแล้วในคืนนี้เราก็มานอนกันในอควาเรียมแต่ยังเรียกว่าอควาเรียมไม่ได้เพราะว่าไม่มีน้ำไม่มีปลาไม่มีอะไรเลยในวันถัดมาน้องเขาก็เริ่มเติมน้ำเข้ามาในตู้แล้วนะตรงกลางนี่กั้นอาณาเขตด้วยนะครับเพราะฝั่งซ้ายผมกะแบบว่าจะเลี้ยงสัตว์มีพิษก็คือเจ้าปลาสิงโตนี่แหละตรงนี้มีประตูกระจกเนียนๆนะฮะโอเคผมก็มาช่วยน้องเขาเติมน้ำนะครับมาเติมอีกด้านหนึ่งนะฝั่งนี้ผมตั้งใจว่าจะเลี้ยงสัตว์ที่ไม่อันตรายนะครับอย่างเช่นปลาทูน่าหรือปลาหมึกอะไรพวกนี้ตัวไหนไม่อันตรายก็จับมาอยู่ในตู้นี้ให้หมดต้องอย่าเอาปลาให้กินกันเองมาอยู่ในตู้เดียวกันด้วยนะไม่งั้นตายหมดแน่นอนนี่ครับตรงกลางห้องจะมีบล็อกกระจกกั้นฝั่งนะฮะไม่งั้นปลาสิงโตว่ายมานี่ปล่อยพิษตายหมดตู้นี่ทางฝั่งน้องก็ดูเหมือนว่าจะเติมน้ำชั้นหนึ่งเสร็จแล้วฮะก็ชั้นสองต่อไงแต่ผมขอแวะมาจับปลาทูน่านะฮะนี่จับมาเลยฮะรอบนี้ไม่ได้จับไปกินนะจับไปเลี้ยงเอาไปกินอย่างเดียวเดี๋ยวสูญพันธุ์ต้องเพาะพันธุ์ด้วยมาแล้วมาแล้วพาวิ่งเข้าตู้อควาเรียมเลยติดประตูอีกเข้ามาได้วางพื้นแป๊บนึงฮะนี่ครับแล้วปลาทูน่าว่ายเข้าไปแล้วฮะนี่บ้านใหม่ของปลาทูน่านะครับกว้างสะใจแน่นอนนี่แล้วตอนนี้ผมปิดเพดานตู้อควาเรียมแล้วนะฮะอุ้ยมืดตึ๊ดตือเลยฮะอควาเรียมเรากลายเป็น dungeon แล้วเนี่ยถ้าเกิดมี monster เกิดติดไฟด่วนเลย แล้วก็มาติดไฟในตู้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีปลาปีศาจเกิดในตู้อควาเรียมแล้วลำบากด้วยนะครับหายใจในน้ำไม่ได้ทำงานเป็นช่างไฟในตู้อควาเรียมนี่ไม่ง่ายนะฮะพลาดนิดเดียวนี่จมน้ำตายคาตู้ได้เลยติดไฟให้ทั่วฮะตู้จะได้สว่างนะครับอย่าให้มีมืดแม้แต่นิดเดียวอ้อยจมน้ำประตูกระจกก็ออกยากเหลือเกินน้องเขาก็เติมน้ำจนใกล้จะเต็มตู้แล้วฮะพอมีน้ำแล้วเริ่มดูเหมือนตู้ปลาขึ้นมาหน่อยผมมาตกแต่งรอบๆตู้อควาเรียมนิดหนึ่งนะครับโดยการวางบล็อกไม้สปรูซนะเป็นเหมือนฐานตู้นะฮะ นี่ฐานตู้ก็จะดูหนาขึ้นมานิดหนึ่งกว้างกว่าชั้นบนแล้วผมก็เอา bamboo ไม้ไผ่นะครับมาตกแต่งเป็นไฟเพดานในอควาเรียมแล้วก็เจาะรูเพดานด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะทำทางขึ้นชั้นสองนะเพราะว่าอควาเรียมเรามีหลายชั้นนะฮะสร้างจนอ้วกแน่นอนวิแล้วดูเหมือนน้องเขาจะเริ่มเติมปะการังแล้วฮะสีสันสวยงามเชียวจากนั้นนะครับผมก็มาทำบันไดนะครับซึ่งบันไดที่เราจะทำนะเป็นบันไดวนบอกเลยว่าบันไดวนเนี่ยผมทำทีไรนะฮะงงทุกทีไม่รู้ต้องวางยังไงเลยฮะมันถึงจะวนเป็นวงกลมนี่ฮะเป็นไงดูเหมือนบันไดวนไหมเอาเป็นว่าถ้าเกิดเดินขึ้นชั้นสองได้นะครับก็ถือว่าเป็นบันไดวนละกัน นี่ครับแล้วบันไดวนนะครับก็พาเรามาถึงชั้นบนได้แล้วนะฮะเดี๋ยวลองเดินวนดูแล้วกันนะนี่ฮะเราก็จะเดินวนขดเป็นเกลียวมีหัวติดบ้างนิดนึงแต่โดยรวมแล้วก็คือใช้เดินขึ้นลงชั้นสองได้ก็ถือว่าเป็นบันไดอ่ะผมวาง lantern ตรงเสาบันไดนะครับแล้วก็ติด trapdoor นะบริเวณบันไดวนนะครับจะได้สว่างๆเวลาเราเดินเข้าอควาเรียมมานะครับก็จะเห็นบันไดวนอยู่ตรงกลางตู้เลยแก้โคมไฟ bamboo บนเพดานนิดนึงนะครับเราติดรั้วหน่อยนะครับมันจะได้ห้อยลงมาจะได้ไม่ดูแบนติดเพดานเกินไปนี่มันก็จะห้อยลงมานิดหนึ่งนี่ครับมองจากข้างนอกมองเห็นบันไดวนอยู่ตรงกลางตู้ด้วยนะเห็นลางๆไม่รู้เห็นกันเปล่าแร่ amethyst เรานะครับก็เริ่มงอกออกมาแล้วนะครับผมก็แวะมาเก็บนะตุนไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปทำกระจกทึบแล้วผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมขุดแร่ amethyst ด้วย orb silk touch นะครับมันก็เลยกลายเป็นแร่ตกแต่งซะงั้นไม่เป็นไรเรามาตกแต่งทำตกปลาเลยแล้วกันฮะมีคริสตัลงอกออกมาจากภูเขาก็ดูขลังดีฮะดูเหมือนภูเขาเวทมนต์ขุดมาผิดไงก็เลยต้องใช้เกิดประโยชน์พอได้ amethyst แล้วนะครับก็ให้น้องเอา amethyst ไปหั่นในวันถัดมานะครับมีซอมบี้เข้ามาอยู่ในบ้านเรานะเกิดอะไรขึ้นเอก็นอนจนเช้าแล้วนี่นานี่ไงบนหลังคาเพียบเลยฮะให้น้องเขาจัดการข้างบนไปแล้วกันฮะผมจะเอาปลาไปมาปล่อยในตู้ทูน่านี่ครับปล่อยปลาไปลงไปในตู้เลยฮะกำลังคาบกระดูกอยู่เลยเอ๊ะจะว่าไปปลาไปมันเป็นปลาน้ำจืดหรือน้ำเค็มปลาอะไรไม่รู้แต่ว่าออกซิเจนเนี่ยจะหมดละฮะขอหนีมาหายใจก่อนเลยปลาไปนี่น่าจะเป็นปลาน้ำจืดนะครับแต่ว่าผมดันเอามาอยู่ในตู้ปลาทะเลซะแล้วสิไม่เป็นไรอยู่ได้ก็คือเนียนๆไปฮะนี่เต่าทะเลที่อยู่กันมานานแต่ไม่มีบ้านอยู่วันนี้แหละบ้านของเจ้าฮะอยู่ในตู้อควาเรียมชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไม่ได้หมายความว่าดีสุดนะครับแต่ว่าชั้นล่างสุดแต่อยู่ในนะดีกว่าไปอยู่ข้างนอกแน่นอนนะครับเพราะข้างนอกเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยและนี่ครับตู้อควาเรียมชั้นหนึ่งนะฮะหันขวาไปก็จะเป็นตู้ที่มีปลาไปนะฮะแล้วก็จะมีเต่าทะเลปะการังสาลงสาหร่ายนี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีปลาทูน่าด้วยนะครับปลาตัวนี้อร่อยมากห้ามใครเอาไปกินส่วนฝั่งซ้ายนะครับโอ้ยน้องกำลังเจ็บเลยฮะเป็นตู้สิงโตทะเลนะฮะเข้าได้ไหมเนี่ย โอเคเปิดเพลงไว้อะไรให้ สูญเสียชีวิตกันไปเท่าไหร่แล้วกับการทำตู้ปลาแล้วปลาตู้นี้นะครับพิษล้วนๆเลยฮะปลาสิงโตมองเพื่อความสวยงามอย่างเดียวอย่าได้เข้าไปเฉียวแล้วก็ดูเหมือนว่าตู้อควาเรียมจะสะอาดมากๆจนแมลงสาบขึ้นเตียงแล้วเนี่ยไม่นะแมงสาบมาทุกที่นี่ก็จะเป็นมุมมองของปลาที่อยู่ในตู้นะครับก็จะมองเห็นน้ำใสกิ้งเลยแล้วก็เห็นคนที่มายืนดูตรงกลางตู้ด้วยบอกเลยว่าอควาเรียมแบบนี้หาไม่ได้ในประเทศไทยนะฮะเพราะว่าไม่มีอควาเรียมในไทยที่ไหนเหลี่ยมเท่านี้แล้วนี่ทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นปลาที่เป็นมิตรนะฮะมีเต่าทะเลมีปลาทูน่าแล้วก็มีปลาไปโผล่มาตัวหนึ่งตู้นี้ถือว่าปลอดภัยกว่าตู้เมื่อกี้เยอะไม่จบกันแค่ชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าผมขยายชั้นสองขึ้นมาต่อแต่ว่าชั้นนะเราจะใช้เป็นกระจกทึบนะฮะมันจะได้มืดๆกระจกทึบแสงแดดก็จะส่องเข้ามาไม่ได้นะฮะชั้นล่างเป็นตู้ใสนะครับชั้นบนเป็นชั้นทึบเพราะว่าเราจะเลี้ยงแมงกะพรุนแมงกะพรุนอยู่ในตู้มืดๆน่าจะสวยกว่าตู้ใสนะกระจกตรงนี้เราจะกั้นเป็น ระหว่างโซนตู้ปลากับโซนจุดยืนชมปลานะฮะ นี่กว้างเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวรอบๆตรงที่ผมเดินอยู่เนี่ยจะเป็นบ่อแมงกะพรุนหมดเลย จะมีแมงกะพรุนลอยไปทั่วเลยฮะ แล้วก็ติดไฟไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวมี monster เกิดในอควาเรียม นี่เริ่มจะกลายเป็นหอคอยอควาเรียมแล้วฮะ คืนนี้จะไม่นอนนะครับ เราจะทำชั้นสองกันต่อให้เสร็จเลย เพราะว่าชั้นสองน่ะยิ่งตอนกลางคืนน่ะมันยิ่งเห็นภาพนะครับว่าตู้แมงกะพรุนจะออกมาเป็นยังไง ก็คือตู้แมงกะพรุนยิ่งมืดยิ่งสวยนะครับ เพราะว่าตัวแมงกะพรุนน่ะมันใสเรื่องแสง เพราะงั้นก็มาช่วยกันเติมน้ำให้เต็มตู้เลยนะฮะ จะได้จับแมงกะพรุนมาใส่ในตู้นี้ วันที่แปดสิบแปดผมก็ปิดหลังคาชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวมีชั้นสามตามมาแน่เลย ชั้นสี่ชั้นห้าอันนี้ไม่ควรละเยอะเกิน นี่ผมลงมาที่ชั้นสองนะครับ แล้วก็มืดตื้อเลย เดี๋ยวต้องรีบปักไฟด่วน creeper เกิดเดี๋ยวกระจกอควาเรียมแตกหมด น้ำท่วมปลาตายหมดแน่นอนนี่ติดไฟแล้วก็ดูเป็นห้องที่หรูหราดีนะฮะ เหมือนจะยังเติมน้ำไม่เสร็จนะครับ การเติมน้ำตู้ใหญ่ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าสงสารน้องเลย แต่ผมก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมจะต้องมาทำบันไดวนอีกแล้วฮะ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าชั้นล่างวางยังไง วางแต่ละรอบวางแต่ละครั้งไม่เคยเหมือนเดิม นี่ไงบันไดวนผมกลายเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เดินแล้วหัวติดอันนี้ไม่ใช่ละทำใหม่หมดฮะ ในที่สุดนะครับผมก็ทำบันไดวนจนขึ้นมาอีกชั้นสามได้ฮะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ ยังมั่วๆอยู่ และนี่ฮะบันไดวนของเรานะฮะอ่าเดินขึ้นได้ก็ถือว่าเป็นบันไดวนแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าทำเบี้ยวหรือเปล่าวิหัวติด อ่าเตียงนี้ทิ้งแล้วก็น่าจะทุกอย่างโอเคทันที มั้งโอเคทุกอย่างโอเคฮะ เหลือวางตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็เรียบร้อยครับผมบันไดวนของเราหัวติดนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะ แค่บล็อกสองบล็อก อ่า ทีนี้เราก็สามารถลงบันไดไปได้ชั้นหนึ่งยันชั้นสามฮะ ไม่มีปัญหา เฮ้ย ตัวอควาเรียมเรามีลูกค้ามาฮะ พอขาเล่ร่อนหรอขายอะไรเอ่ย เฮ้ย มีต้นเวทมนต์มีไข่จระเข้น่าสนใจนะเนี่ยไข่จระเข้แต่ไม่รู้จะเลี้ยงไว้ไหนอ่ะ มีปะการังด้วยนะ ไม่เอาละกันไม่เอา จากนั้นนะครับผมก็มาแวะตกปลาในถ้ำนะครับ ผมอยากจะได้ปลาแมงกะพรุนไปใส่ในตู้อควาเรียม แต่ผมตกได้ skeleton ไง โอ้โห Sea Emperor จักรพรรดิแห่งท้องทะเล เจอกันตั้งแต่ part แรกจนปัจจุบันก็ยังเจออยู่ แล้วไม่ใช่ว่าจะปราบได้ง่าย ๆด้วยนะฮะ ตายอย่างยากเลย แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ enchant อาวุธด้วยฮะ เพราะว่าผมมาเพื่อตกปลาไม่ได้มาเพื่อปราบบอส เฮ้ย ตายได้ยังเนี่ย ตีมานานแล้วนะ โอ้โห ตีเป็นสิบ และนี่คือช่วงมาราธอนตกปลา มีคนได้ปลาไปหนึ่งตัว แล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ฮะ ตัวเขียวๆ อ้าว ไม่ทันไรตัวเขียวๆโดนสวบไปแล้วฮะ เหมือนปลาไปมันจะกินปลาที่เล็กกว่าหมดเลย ผมคิดถูกไหมนะที่จับมันไปใส่ในตู้อควาเรียมเนี่ยวันที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตู้อควาเรียมชั้นสองนะครับ เป็นโซนแมงกะพรุนก็ได้โดนตกแต่งโดยน้องนะ แต่งซะเป็นโบราณสถานเลยฮะ แต่ว่ายังมีปลาแมงกะพรุนไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยมาตกปลาหาแมงกะพรุนต่อ นี่ไง แมงกะพรุนแดงมาแล้วฮะ ไอตัวนี้พิษแรงซะด้วยฮะ ต้องระวังให้ดี จับใส่ถังเลย ตกต่อฮะ ต้องการแมงกะพรุนจำนวนมาก ส่วนถ้าเกิดเจอ monster ก็กำจัดทิ้งให้หมดฮะ นี่ไงล่ะ โดนยิงทิ้งเลย ขอแมงกะพรุน อ้าว ได้ถังบาเรลฮะ แล้วในถังมีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ พวกนี้ผมมีหมดละ ขอแมงกะพรุน อันนี้แมงกะพรุนเหรอเนี่ยไม่น่าใช่นะตัวยาวขนาดนั้นจะเป็นแมงกะพรุนได้ยังไง Enderman สายพันธุ์นี้อยู่ในน้ำได้ด้วยเหรอฮะ เอาวาร์ปหนีไปแล้วแล้วน้องตกได้แมงกะพรุนฟ้าพอดีเลยเฮ้ยเฮ้ย Enderman โผล่มาทีเผลอฮะโผล่มาข้างหลังแล้วผลักน้องเราไปโดนแมงกะพรุนชนตายเฮ้ยไอ้นี่มันแผนสูงผลักตายปุ๊บวาร์ปหนีเลยไอ้นี่ Enderman จริงดิฉลาดเกินไปแล้วเป็นคนแอบเล่นปะเนี่ยผมแวะมาที่ตู้อควาเรียมนะครับแล้วก็เอาแมงกะพรุนสีแดงมาปล่อยตกตั้งนานได้น้องมาเพิ่มตัวเดียวนะผมอยากจะให้มันมีแมงกะพรุนเยอะๆตรงนี้เลยมันน่าจะสวยน่าดูฮะตอนนี้ยังมีอยู่ไม่กี่ตัวเองนี่ครับผมมีลูกค้า วี ไอ พี นะครับพ่อค้าพเนจรคนนี้ได้รับสิทธิ์เข้าไปจับมือแมงกะพรุนนะเป็นบัตรเข้าไปเล่นกับแมงกะพรุนได้ฟรีเลยฮะมีเพียงผู้โชคดีคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ได้สิทธิ์นี้แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าท่านนี้จะว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ฮะโหอย่างนี้แย่เลยนะเสียโอกาสฟรีเลยนะได้เล่นกับแมงกะพรุนเนี่ยพวกเราก็มานั่งตกปลากันต่อนะครับเอ้าแล้วตกได้แมงกะพรุนคู่เลยแฮะตัวฟ้าตัวเขียวเหมือนช่วงนี้แมงกะพรุนจะมาเยอะเฮ้ยผมตกได้หอยโบราณฮะเราเอาหอยโบราณไปอยู่ในตู้แมงกะพรุนได้ไหมเพราะว่ามันเป็นสัตว์น้ำลึกเหมือนแมงกะพรุนไม่รู้ว่าจะโดนพิษตายหรือเปล่านะครับแต่ว่าไอ้แมลงสาบเนี่ยไม่ใช่นี่ครับผมเอาหอยโบราณนะครับแล้วก็เอาแมงกะพรุนสีเขียวปล่อยเข้าไปในตู้เริ่มมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆละด้วยความที่ตู้ชั้นนี้มันใหญ่นะใส่แมงกะพรุนไปเยอะแค่ไหนก็ไม่เต็มสักทีผมเคยไปอควาเรียมที่ญี่ปุ่นนะครับตู้อควาเรียมของแมงกะพรุนน่ะไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะส่วนใหญ่ถ้าตู้ใหญ่เท่านี้จะเป็นฉลามกับพวกปลาตัวใหญ่ๆส่วนตู้แมงกะพรุนเล็กนิดเดียวมืดๆแต่ว่ามีหลายตู้แล้วตกกันนานแค่ไหนเนี่ยแมงกะพรุนถึงได้เยอะขนาดนี้ฮะได้ตักแมงกะพรุนกันจนเหนื่อยแน่นอนโอเคตักแมงกะพรุนมาปุ๊บก็วิ่งไปที่อควาเรียมชั้นสองนะครับเราจะเอาแมงกะพรุนไปใส่ในตู้แมงกะพรุนบันไดวนนี่ก็มึนหัวเหมือนกันแฮะเปิดประตูตู้แล้วก็โยนแมงกะพรุนเข้าไปฮะสีแดงสีฟ้าปิดด้วยฮะเดี๋ยวมันไหลออกมานี่ครับหลังจากพวกเราใช้เวลาไปสักพักในการตกแมงกะพรุนมาใส่ตู้นะครับก็ได้แมงกะพรุนมาเต็มตู้เลยชั้นแมงกะพรุนชั้นนี้นะครับเป็นชั้นที่อยู่แล้วรู้สึกสงบจิตสงบใจมากเลยเพราะว่าแมงกะพรุนมันว่ายน้ำช้า slow life คือจะดูจากด้านในหรือดูจากด้านนอกก็เห็นปลาทุกมุมเลยนะฮะสวยเอาเรื่องเลยเนี่ยให้มันสวยหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตั้งใจทำกันมากๆเลยเอ๊ะจะว่าไปเหมือนผมเห็นอะไรแปลกๆอันนี้อะไรเนี่ย ปลาทูน่าหมุนแบบแนวตั้งมันเป็นอะไรฮะเป็นปลาทาโร่ปลาทาโร่เสียบไม้ปลาอะไรหมุนติ้วปรากฏว่าบั๊กชั้นแมงกะพรุนดูสงบใช่ไหมฉันนะดูวุ่นวายครับปลาอะไรไม่รู้ว่ายกันไปทั่วเลยเนี่ยปลามงปลาหมึกเต่าทูน่าหมุนดูวุ่นวายดีฮะผมชอบจากที่ผมดูแล้วนะครับตู้อควาเรียมเนี่ยแค่สองชั้นเนี่ยเตี้ยไปอย่างน้อยควรจะมีชั้นสามแต่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าชั้นสามเราจะเลี้ยงตัวอะไรจะจับปลาหมึกยักษ์ไปเลี้ยงก็ไม่รู้จะเบรกขึ้นมายังไงส่วนเจ้าหอยโบราณที่เราตกมาได้ตั้งแต่วันแรกๆนะครับไอตัวนี้มันกินปลาตัวอื่นนะใส่เข้าตู้คือหมดบ่อแน่โอ๊ยไอปักเป้านี่ก็ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกปล่อยพิษจากนั้นผมก็ทำการใหญ่อีกแล้วนะครับนั่นก็คือ การสร้างทะเลจำลอง จะเรียกว่าทะเลก็ไม่ได้ครับ ต้องเติมทรายหน่อยนะครับ จะได้มีหาดทรายนะ ซึ่งการเติมทรายก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ แต่มันนาน ผมจะเกลี่ยพื้นดินตรงนี้นะครับ จะได้เปลี่ยนเป็นบล็อกทรายนะฮะ เพราะว่าตรงนั้นเดี๋ยวตกแต่งเป็นชายหาดครับ มีเก้าอี้ชายหงชายหาดให้นั่งชิล เป็นไง ดูเหมือนชายหาดขึ้นมาหรือยังน่าจะยังนะฮะ เพราะยังไม่มีน้ำ ก็ได้เวลามาเติมน้ำทะเลกันนะครับ ซึ่งการเติมน้ำทะเลนะผมก็จะใช้สาหร่ายกับ bone meal นะครับ เป็นตัวช่วยดันน้ำให้มันขึ้นมาสูงๆ ซึ่งขั้นตอนนะ นานแล้วก็มึนหัวด้วยนะครับ เพราะว่าต้องเอาหน้าจุ่มน้ำขึ้นลงตลอดเวลา ถ้าใช้สาหร่ายช่วยนะครับ สาหร่ายก็จะดันน้ำมาเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็แค่ต้องทำอย่างนี้ทั้งโบฮะ ให้ตายเถอะ ผมตัดช่วงเติมน้ำไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็เติมเต็มเสร็จแล้ว แล้วชายหาดตอนกลางคืนทำไมถึงมีหมาป่าเนี่ย มีแมงมุมแต่ที่แปลกสุดเลยคือมีตัวตลก ตัวตลกมาอยู่ตรงชายหาดได้ยังไงฮะ นั่นมันปาขวดอะไรใส่ก็ไม่รู้แต่ผมไม่โดน โอ้โห ตายแล้วกลายเป็นหนอนด้วยนะ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยฮะ ตัวตลกในเกม Minecraft เนี่ย แล้วตอนนี้ใต้ทะเลเป็นไงมั่งฮะ โอ้โห ใต้ทะเลนี่คือดงสาหร่าย แล้วสัตว์ทะเลเกิดเพียบเลยฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ไอ้นี่ปลาปักเป้า แถมเป็นตัวที่ไม่เป็นมิตรฮะ เจอคนก็คือจ้องจะพุ่งชนอย่างเดียว นี่เรากะจะสร้างทะเลมาตกปลาแต่กลายเป็นว่ามีสัตว์ทะเลอันตรายเกิดเพียบเลยฮะ กำจัดทิ้งไปซะ ผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดลงน้ำไปตอนนะ มีอีกเพียบฮะ นี่ไง มีฉลามหัวค้อนมาเกิดตรงนี้ แต่ฉลามหัวค้อนไม่น่ากลัวนะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องนอนกันแล้วนะครับ เพราะว่ามืดนะ ผมก็เลยทำกันสาดมานอนริมชายหาดเลยด้วยกันฮะ เป็นร่มกันแดดกันฝนนะครับ สีแดงเหลืองสลับกัน นี่ฮะที่นอนของเราในคืนนี้นะ นอนริมชายหาดมืดๆ ไม่รู้ว่าในทะเลจะมีตัวอะไรมาลากเราลงไปกินหรือเปล่า ในวันที่ เก้าสิบแปด นะฮะ การที่เราสร้างไบโอมทะเลมาน่ะทำให้มีนางเงือกนะครับมาเกิดในทะเล ตอนแรกผมคิดว่าจะต้องตกปลาซะอีกถึงจะได้นางเงือก แล้วถ้าเราเอาปลาให้น้องเงือกนะครับ น้องเขาก็จะคุยทรายหาของมาให้เราด้วยนะ น่ารักสุดๆเลย ไหนมีของมีค่าอะไรมั่งเปล่า มีแต่พิสมารีนอะตรงนั้นมีตัวอะไรด้วยแฮะ เฮ้ย น้องโยนไข่มุกให้เรา เรารวยแล้วฮะ ถึงจะไม่รู้ว่าไข่มุกขายได้เท่าไหร่ก็เหอะ โห นางเงือกใจดีมากเลย ขุดไข่มุกมาให้เรารัวๆเลย แล้วนางเงือกแต่ละตัวก็ดูเหมือนว่าจะมีสีและลวดลายไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ตัวนี้ผมเห็นอยู่ไกลๆนะครับ สีน้ำเงิน เอาปลาไปกินนะ พอให้ปลาน้องก็หาของให้รัวๆเลยฮะ น่ารักเหลือเกิน น่ารักอย่างนี้ต้องทำไงดีฮะ ต้องจับไปใส่ในตู้อควาเรียม แต่ก่อนอื่นผมขอตกแต่งทางเดินไปชายหาดหน่อยครับ ปูพื้นไม้แล้วก็พรวนทางเดินนะให้มันดูน่าเดินลงหาด แล้วผมก็เอาโคมไฟไม้ไผ่มาตกแต่งเป็นไฟทางเดิน ใช้ได้ฮะใช้ได้ ผมว่าพออยู่ที่ชายหาดแล้วมันดูเหมือนเป็นโคมไฟชายหาดมากกว่า lantern อีก เพราะงั้น lantern อันนี้เราไม่ใช้แล้วฮะ เราจะใช้เป็นโคมไฟ bamboo ให้หมดเลย และแน่นอนว่าต้องมีท่าเรือนะครับ จะได้ยืนชิลริมทะเลได้นะครับ เผื่ออยากจะยืนตกปลาตรงนี้ ก็ใช้เป็นแคมป์ไฟนะฮะ เอาไฟออก เอาไฟออก เรียบร้อยครับ ท่าเรือยืนตกปลา ฉลามมาเกยตื้นทำไม ไม่มีอาหารให้กินนะตรงนี้ อ่ะ ปักไฟตรงนี้สักนิดนึง นี่ดูเหมือนชายหาดได้ยัง มีเก้าอี้ชายหาดด้วยนะครับ เอาไว้นั่งชิลๆอยู่ริมชายหาดนะฮะ นั่งตกปลาเล่นตรงนี้ได้เลย แต่ตอนนี้ไม่อยากตก เดี๋ยวเจอตัวประหลาด รู้แล้วฮะว่าชายหาดเราขาดอะไรไป ขาดต้นมะพร้าวฮะมันต้องมีต้นมะพร้าวนะก็ให้น้องเอาต้นปาล์มมาปลูกเลยนะครับจะได้เป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นพอมีต้นไม้ก็ดูดีขึ้นมาละตรงท่าเรือนะครับผมก็เอารั้วเฟ้นน่ะมาเป็นเสาท่าเรือจะได้ดูแข็งแรงถึงแม้ว่าอยู่ข้างบนจะมองไม่เห็นก็เหอะปักไฟด้วยฮะเดี๋ยวปลาปีศาจเกิดโอ๊ะ ตัวอะไรนั่นน่ะ มันจะมีตัวอะไรบ้างในทะเลที่มันไม่มีพิษมีพิษแทบทุกตัวเลยฮะในวันที่ เก้าสิบเก้า นะครับผมก็ได้เตรียมตู้อควาเรียมชั้นสามไว้แล้วนะครับเป็นชั้นที่เราจะเลี้ยงนางเงือกกันจะบอกว่าเลี้ยงนางเงือกหรือจับมาขังดีจับมาอนุรักษ์ละกันฮะอยู่ในทะเลเดี๋ยวโดนฉลามกินถือว่าเราหวังดีเอานางเงือกมาใส่ตู้ไม่สูญพันธุ์แน่นอนแล้วตอนนี้นะครับถ้าเกิดเดินขึ้นบันไดวนจากชั้นแมงกะพรุนมาน่ะชั้นสามก็จะเป็นชั้นนางเงือกนะครับที่ได้ตกแต่งไปบ้างแล้วมีปะการังนิดหน่อยมีสาหร่ายบ้างนะฮะแล้วในห้องดูนางเงือกนี่คือมีตุ๊กตาปลาหมึกเพียบเลยฮะแล้วก็มีเก้าอี้เอาไว้นั่งเล่นด้วยนะเหมือนเป็นห้องสนามเด็กเล่นเลยนี่ครับตู้เลี้ยงนางเงือกแบบง่ายๆก็พร้อมแล้วนะตอนแรกจะทำอลังการนะครับแต่ว่าเวลาน่าจะไม่พอต่อมาก็ได้เวลาไปจับนางเงือกนะครับจะมีนางเงือกตัวไหนที่เป็นผู้โชคดีวิผมโดนอะไร ผมโดนไอ้ปลาสิงโตอีกแล้วฮะเจ้านางเงือกสีน้ำเงินขอจับหน่อยไม่ได้พาไปขายสักหน่อยแค่พาไปอยู่ในตู้ชั้นสามสุดหรูโอ้ยว่ายน้ำแป๊บเดียวขาดออกซิเจนตลอดเลย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพาน้องเงือกไปดูบ้านใหม่ฮะนี่คือบ้านของเจ้าเงือกนะชั้นล่างก็แบบมีปลาหรูหราวิตกใจตกใจเดินสวนน้องชั้นสองนะครับแมงกะพรุน ส่วนชั้นสามมันก็จะเป็นบ้านของนางเงือกนะฮะหวังว่าจะถูกใจครับผมบอกเลยว่าอยู่อย่างมีความสุขแน่นอนนี่ไงตรงนี้มีอยู่ตัวหนึ่งเข้าไปอยู่กับเพื่อนเลยตรงนะวิวสวยสุดในโลกนี้ละแล้วก็แบบปลอดภัยด้วยฮะไม่มีตัวอะไรมากินแน่นอนแล้วน้องมาจ้องหน้าตู้นะครับเห็นเราถือปลาแบ่งปลาให้ฮะ ให้ปลาให้ปลาแต่เหมือนให้ปลาไปแล้วน้องขุดไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นเป็นหินไม่เป็นไรไม่ต้องขุดให้เหนื่อยให้กินปลาฟรีเลยฮะไม่ต้องทำงานแลกกับการเป็นนางเงือกตู้โชว์ในนี้ตลอดไปนี่ฮะไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะทำอควาเรียมสูงถึงสามชั้นเนี่ยแล้วแต่ละชั้นประเภทสัตว์น้ำก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบชั้นไหนเป็นพิเศษนี่ครับชั้นนางเงือกนะครับตอนนี้นางเงือกเพียบเลยแป๊บหนึ่งนะผมรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเหมือนจะเติมน้ำไม่ทั่วนี่ไงพลาดไปได้ยังไงนะตรงนี้น้ำยังเติมไม่หมดเลยพออยู่บนเพดานแล้วมองไม่เห็นฮะเติมให้เต็มฮะเติมให้เต็ม นี่หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมกับตู้อควาเรียมนะครับชั้นนางเงือกสร้างกันนานมากนะครับแต่ว่าคลิปตัดมาก็สั้นนิดเดียวนะครับเพื่อความรวดเร็วเหมือนจะยังไม่มีหลังคาปะแล้วตอนนี้นะครับลูกค้าเรานะฮะไม่อยากจ่ายตังเข้ามาดูอควาเรียมครับจะมาปล้นเลยแหละน่าจะเป็นพวกโจรล่าสัตว์ทะเลไปขายฮะไอ้พวกนี้จะเอานางเงือกไปขายแน่นอนผมไม่ยอมสร้างบ่อปลาเองกับมือตกปลาเองกับมือมาบุกรุกถิ่นคนอื่นได้ยังไงแบบนี้ยอมไม่ได้ฮะเอาขวานเอา เอาขวานสับโดนยิงธนูตัดหน้านะฮะ นี่อควาเรียมเรามีหลังคาแล้วนะครับ เป็นหลังคาแบบง่ายๆนะ ผมแค่เติมบล็อก slab ไปแล้วก็ห้อย glowberry ไม่ต้องกลัวว่า monster จะเกิดบนหลังคาด้วยฮะ และนี่ก็ครบ หนึ่งร้อย วันแล้วนะครับ กับ Minecraft น้ำบล็อกเดียว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะฮะ ผมกับน้องอายามิก็ขอไปพักก่อนละกันครับ เพราะว่าเล่นกันมาหนักมากเลยกับแบบนี้นะ เกิน สามสิบ ชั่วโมง ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรืออยากให้ปรับปรุงอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาชวนคุยกันได้เลยนะฮะ ขอจากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย